บันทึก EPOPARIS วันที่ หนึ่งร้อยสอง ตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน ตัวอย่างที่ดีกว่าคือการทำตัวเองให้มีคุณค่าและต้องกล้าสอน วันนี้ทำความสะอาดบ้านพัก มีน้องทหารมาช่วยเก็บกวาด ช่วงตลอดทั้งบ่าย ผมอยู่ทำความสะอาดกับพวกเขา มีทหารบางนายที่อยู่เฉยๆ ในขณะที่เพื่อนๆกำลังทำงาน ผมไม่สั่งทหารให้ทำ แต่จะให้เขาดูแลกันเอง คุยกันเอง แต่ผมใช้วิธีการทำให้ดู ผมถือไม้กวาด กวาดใบไม้ เก็บก้อนหิน ขนไม้ ถอนหญ้า จนทหารรุ่นพี่ต้องตะโกนเตือนรุ่นน้อง ที่ไม่สนใจช่วยงานว่าให้มาช่วยกัน ดูเส ดูเสสิ ดูเส ทำยังไม่หยุดเลย พวกมึงเป็นใครไม่มาช่วย ผมเห็นความตั้งใจของน้องทหาร มีช่วงหนึ่ง น้องทหารถามผมว่าให้ตัดกิ่งไม้ตรงไหน ตรงนี้ไหม ซึ่งเขาไม่ต้องเสนอตัวก็ได้ เพราะผมไม่ได้บอกให้ทำ แต่เขาถามเพราะเขาอยากทำ ผมสัมผัสได้ว่าการแสดงออกด้วยการทำเป็นตัวอย่าง มีผลต่อน้องทหาร ทำให้เขารู้สึกได้ว่าเราไม่ได้มานั่งดูยืนดู หรือมาชี้นิ้วให้เขาทำ แต่เราทำให้เขาดู และทำอย่างตั้งใจ ไม่ปริปากสั่งหรือดุเขา ตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน ตัวอย่างที่ดีกว่าคือการทำตัวเองให้มีคุณค่า และต้องกล้าสอน โอเคปะ?